เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันที่หักปากกาเซียนจริงๆทำถึงอาเซียนคารวะไทยเป็นแชมป์ไร้พ่ายและปัญหาเกิดครับแฟนเวียดนามล่าแม่มดกล่าวหาว่าสโมสรจากเวียดนามนั้นล้มบอลในเกมล่าสุดซึ่งมีคอมเมนต์นับพันทั้งที่เป็นคอมเมนต์ชื่นชมไทยเรากับ บี จี ที่ผ่านเข้ารอบและก็มีคอมเมนต์ของเวียดนามรวมถึงอาเซียนและอินโดครับออกมาประนามเวียดนามยับเลยว่าอีกร้อยปีถึงจะตามไทยทันที่สำคัญเลยครับคือถูกด่ายับเมื่อตกรอบเป็นรองแม้กระทั่งลีกของเขมรโอ้โหงานนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะคอมเมนต์มีหลากหลายมุมมองเลยครับอยากให้คุณผู้ชมได้รับชมกันโดยทั้งหมดติดตามได้ในคลิปนี้คุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับฟุตบอลอาเซียนที่เพิ่งแข่งจบกันไปหมาดๆก็เป็นรายการ Shopee Cup Championship นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเหมือนกับรายการชิงแชมป์สโมสรอาเซียนเพราะว่าทีมยักษ์ใหญ่จากไทยลีกของเราก็เข้าร่วมแข่งขันทีมยักษ์ใหญ่จากเวียดนามจากมาเลเซียจากเขมรเนี่ยก็เข้าร่วมแข่งขันครับในเกมล่าสุดที่เพิ่งจบไปหมาดๆนี้ในกลุ่ม A นะครับก็มีสโมสรไทยเราอย่าง บี จี ปทุม พี เอส เอ็ม ของอินโดสวายเรียงจากเขมรตรังกานูจากมาเลเซียดองฮาทันฮัวจากเวียดนามหรือว่าฉานยูไนเต็ดจากพม่าซึ่งผลการแข่งขันก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผลก็ปรากฏว่าฝั่งของ บี จี ปทุมเนี่ยที่ณปัจจุบันเป็นแชมป์กลุ่มนะครับก็สามารถเอาชนะตรังกานูไปได้สี่ต่อสามแบบหือจับกันเลยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ย พี เอส เอ็ม มาคาซาของอินโดเอาชนะแชมป์ลีกของเวียดนามนะครับเอออันนี้แหละที่เวียดนามนั้นเขาฉุนแรงมากๆและก็มีการกล่าวหาว่าเกมนี้มีการล้มบอลจากผู้รักษาประตูของเวียดนามเองซึ่งแพ้ไปสามต่อศูนย์นะครับโอ้โหถือว่าแพ้ขาดโดยทีมจากอินโดอย่างมาคาซาทีมนี้เนี่ยเป็นอันดับสิบของลีกแต่ว่าธันวา เอฟ ซี เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเป็นแชมป์เก่าของวีลีกเวียดนามซึ่งแพ้ไป สามศูนย์ แบบนี้ก็ไม่วายที่จะโดนด่านะครับและก็อีกคู่หนึ่งสวายเรียง เอฟ ซี ครับของเขมรก็ชนะฉานยูไนเต็ดไปสี่ต่อสองสวายเรียงเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีอนาคตนะน่าจะเป็นทีมจากเขมรทีมเดียวที่มีฟอร์มโดดเด่นณตอนนี้นะครับซึ่งเมื่อผลการแข่งขันออกมาแบบนี้ก็ทำให้สโมสรจากไทยลีกของเรา บี จี ประทุมครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่มแบบไร้พ่ายทำเอาอาเซียนคารวะซึ่งเข้าไปด้วยกันกับมาคัสซาจากอินโดนีเซียนะครับที่เป็นอันดับสองแข่งไปห้าแมตช์เนี่ยมีสิบคะแนนส่วน บี จี แข่งไปห้าแมตช์มีสิบเอ็ดคะแนนครับชนะสามเสมอสองแพ้ศูนย์ถือว่าเป็นสถิติที่ดีมากนะครับดีกว่าบุรีรัมย์ด้วยซ้ำที่ยังแพ้ไปหนึ่งเกมโดยคู่ที่น่าจะมีการพูดถึงมากที่สุดครับก็หนีไม่พ้นคู่ของธันวา เอฟ ซี จากเวียดนามกับมาคัสซาจากอินโดซึ่งเกมนี้ครับผู้รักษาประตูของ สโมสรเวียดนามเองอย่างซวนฮองจินเป็นมือกาว หลังจากเกมจบไปเนี่ยก็โดนล่าแม่มดหลังโซเชียลเวียดนามครับไล่ถล่มอย่างหนักเลย กล่าวหาว่าเจ้าตัวล้มบอลกับช็อตผิดพลาดประตูแรกจนเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ตกรอบได้ในที่สุดแล้วก็แพ้ไปขาดลอยต่อมากัสซาและทำให้จบอันดับห้าของกลุ่มนะครับเป็นรองแม้กระทั่งสวายเรียงจากกัมพูชานั่นเองโดยถึงแม้ว่าผู้รักษาประตูคนนี้อย่างซวนฮองจินเนี่ยจะเซฟช่วยทีมรั้งจ่าฝูงวีลีกของเวียดนามได้นะครับแต่พอเจอทีมกลางตารางของอินโดนีเซียแฟนบอลกลับรับไม่ได้หนักถึงขั้นจี้ให้สอบว่าเฮ้ยนายผู้รักษาประตูคนนี้เนี่ยคุณรับบอลมาเท่าไหร่ทำไมคุณถึงเล่นได้อ่อนด้อยแบบนี้โดยทีมแชมป์จากเวียดนามเนี่ยเขาก็อุตส่าห์ทิ้งแชมเปี้ยนลีกระดับสองเพื่อมาเล่นช้อปปี้ครับเนื่องจากเงินรางวัลเนี่ยเป็นแชมป์สิบล้านนะครับแต่กลับตกรอบแบบขายขี้หน้าด้วยการเป็นรองบ๊วยของกลุ่มนะครับก็เลยโดนเฉ่งยับแบบร้อนเป็นไฟกันเลยทีเดียวโดยก็มีคอมเมนต์ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับในคู่ของดงทันหัว เอฟ ซี หลากหลายคอมเมนต์ก็ถึงกับบอกว่าทีมอันดับสิบของอินโดยังสามารถเอาชนะทีมอันดับหนึ่งของเวียดนามได้นี่มันบ้าจริงๆลีกเวียดนามเป็นลีกที่ไร้มาตรฐานและกระจอกที่สุดในอาเซียนเนี่ยครับดูครับคือโดนคอมเมนต์อินโดเนี่ยขิงกันยับแล้วก็แฟนชาติตัวเองด่ายับเหมือนกันสำหรับเวียดนามนะครับผมเองก็มีอัปเดตคอมเมนต์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเวียดนามไม่มีนักเตะบราซิลก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นกว่าอาเซียนเลยเพราะฉะนั้นพวกคุณต้องย้ายบราซิลเพิ่มแล้ววงการบราซิลก็ยังวนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าทีมจากเวียดนามเนี่ยกล้าที่จะต่อสู้กล้าที่จะเล่นกับเด็กแรกเกิดจากอินโดนีเซียด้วยซ้ำโค้ชชาวเวียดนามเองก็มีอารมณ์ร้อนเหมือนเป็นหัวหน้ามาเฟียต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนแข่งขันเนี่ยฉันเห็นคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามว่าสามารถผ่านไปง่ายๆแต่ว่าหลังจบเกมทำไมถึงโดนยิง สามศูนย์ ล่ะแบบนี้พวกคุณต้องกลับไปพัฒนาใหม่กับฟุตบอลภายในประเทศต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าจากการที่ทีมชาติเวียดนามเนี่ยหยุดการแข่งขันลีกเพื่อเปิดทางให้ทีมชาติมากเกินไปทำให้ระบบของลีกอ่อนแอลงและอินโดนีเซียก็ทำได้ดีมากฉันยอมรับว่าในอาเซียนตอนนี้ไทยลีกคือลีกดีที่สุดจริงๆซึ่งทำให้ทีมของเราต่อกรไม่ใช่เรื่องง่ายนี่เป็นคอมเมนต์อินโดนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทีมจากอินโดน่าจะชนะ หกศูนย์ ด้วยซ้ำถ้าเกิดพวกเขาจริงจังก่อนหน้านี้มันเป็นเพียงว่าผู้เล่นทุกคนเห็นแก่ตัวแม้ว่าผู้เล่นจากสโมสรอินโดจะโดดเด่นและก็เล่นดีก็ตามแต่พวกเขาเล่นกันยังไม่เป็นทีมต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับคอมเมนต์นี้ค่อนข้างฮานะก็บอกว่า พี เอส เอ็ม มาคัสซาเนี่ยเป็นสโมสรที่ประสบปัญหาทางการเงินแต่พวกเขาก็สามารถเอาชนะทีมแชมป์ของลีกเวียดนามได้ซึ่งคอมเมนต์นี้เนี่ยมีแฟนเวียดนามเข้ามาตอบครับบอกว่าสโมสรแทงวา เอฟ ซี เนี่ยไม่ต้องการที่จะเล่นในรายการช้อปปี้ต่อก็เลยไปแพ้ให้พวกคุณเท่านั้นเองก็มีคอมเมนต์ออกมาครับบอกว่าเป็นความคิดเห็นที่โง่ที่สุดที่ฉันอ่านในวันนี้คุณควรนำเข้าผู้เล่นบราซิลบางส่วนโปรดอย่ามีข้อแก้ตัวเลยนี่ครับโอ้โหโดนโจมตีหนักเหมือนกันอ่ะมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าชาวเวียดนามดูนี่สิทีมอันดับสองของลีกเวียดนามเนี่ยแพ้กับทีมอันดับสิบของลีกอินโดนีเซียที่ประสบปัญหาทางการเงินตอนนี้ฉันอยากจะรู้ความรู้สึกของคุณน้อยเนี่ยครับอินโดเริ่มแล้วครับเริ่มแบบยั่วโมโหแล้วครับตอนนี้ก็มีคอมเมนต์ตอบออกมานะครับเขาบอกว่านี่เป็นเพียงทีมที่อ่อนแอของวีลีกเท่านั้นแต่ถ้าคุณเจอกับของอันฮานอย เอฟ ซี หรือว่านำดินเนี่ยมันจะแตกต่างออกไปคุณจะโดนถล่มเละมากกว่านี้แม่ก็ถือว่าแก้ตัวเก่งซะจริงๆนะครับก็ยังมีคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์นี้นะเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยอ่อนแอรวมถึงทีมชาติเวียดนามด้วยอันดับสองเนี่ยยังต่ำกว่าอันดับสิบซะอีกไม่ต้องพูดถึงสโมสรเวียดนามที่อันดับต่ำกว่าทันเฮาอีกเมนหนึ่งเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าเวียดนามเมื่อไม่มีบราซิลเนี่ยก็เหมือนกับติมอร์เลสเตเท่านั้นเองนี่เป็นทีมอันดับท็อปของเวียดนามใช่ไหมทำไมมันชนะง่ายดายขนาดนี้หรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเวียดนามเนี่ยเทียบเท่ากับลีกสมัครเล่นของติมอร์เลสเตเท่านั้นเองอย่าคิดว่าคุณจะต้องเจอกับไทยเลยขนาดคุณเจอกับทีมอันดับสิบในลีกอินโดคุณเองก็ยังแพ้แบบหมดสภาพนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ออกมาคอมเมนต์ในเกมที่มาคัสซาจากอินโดเนี่ยเอาชนะทันเฮา เอฟ ซี จากเวียดนามได้สำเร็จก็ทำให้เขี่ยตกรอบไปเลยนะครับซึ่งก็กลายเป็นมาคัสซากับ บี จี ปทุมที่ผ่านเข้ารอบไปส่วนในเกมของ บี จี ครับก็มีคอมเมนต์ออกมาเช่นเดียวกันหลากหลายคอมเมนต์ครับพูดถึง บี จี นะก็เหมือนชื่นชมแหละว่าไทยลีกของเราเนี่ยเป็นเรือธงของอาเซียนอย่างแท้จริงและคิดว่าน่าจะเป็นลีกที่สุดของอาเซียนซึ่งก็มีคอมเมนต์ออกมาครับเขาบอกว่าไม่ต้องสงสัยเลยถ้าเกิดตารางคะแนนจะออกมาแบบนี้ฉันเองก็เชื่อว่าทีมจากไทยเป็นทีมดีที่สุดและพวกเขาก็จะเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศได้อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าสโมสรเวียดนามเนี่ยไม่สามารถเล่นบนหญ้าที่ดีได้โอ้โหก็ยังแวะมามาแซะกันนะครับอ่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเยี่ยมไปเลย บี จี ปทุมฉันเชื่อว่าพวกคุณเนี่ยจะเอาชนะความยากลำบากในรอบต่อไปได้หลากหลายคอมเมนต์ครับก็พูดถึงไทยเราพูดถึงไทยลีกและก็มีเบนเข็มไปพูดถึงเวียดนามด้วยซึ่งในรอบต่อไปนะครับในรอบต่อไปของการแข่งขันช้อปปี้คัพเนี่ยได้คู่แล้วหนึ่งทีมก็คือกงอันฮานอยครับจะเจอกับ พี เอส เอ็ม มาคัสซาจากอินโดนีเซียนั่นเองในรอบสี่ทีมนะครับส่วน บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับยังไงก็หนีไม่พ้นจะต้องเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนถ้าเกิดบุรีรัมย์ไม่แพ้ในเกมสุดท้ายนะครับบุรีรัมย์เองก็ จะต้องโคจรไปเจอกับกัวลาลัมเปอร์ซิตี้นะครับทีมจากมาเลเซียซึ่งตอนนี้อยู่อันดับที่สามก็เจอกันเนี่ยใครชนะก็ผ่านเข้ารอบไปถ้าเกิดเสมอบุรีรัมย์จะผ่านเข้ารอบแต่ถ้าเกิดบุรีรัมย์แพ้ตกรอบทันทีนะครับงานนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแหละว่าในรอบรองชนะเลิศนั้น บี จี จะต้องเจอกับบุรีรัมย์จริงๆไหมถ้าเจอกันก็จะเป็นบิ๊กแมตช์ไทยลีกในอาเซียนแต่ว่าตอนนี้ทีมจากเวียดนามเนี่ยต้องไปเคลียร์ตัวเองนะครับเพราะว่าเหมือนมีข้อกล่าวหาว่าล้มบอลมีทุกเรื่องราวจริงๆสำหรับเวียดนามเนี่ยโดยการผ่านเข้ารอบของ บี จี นะครับเก็บเงินไปทั้งหมดเนี่ยสามล้านบาทกับการผ่านเข้ารอบนะครับต้องมารอลุ้นกันว่ารอบรองจะเจอกับบุรีรัมย์ไหมผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดคาดนะเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแน่นอนยังไงแฟนๆก็รอชมรอติดตามครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย